เช่นกันนะคะสำหรับน้องๆนางงามบ่มีผู้ใดบ่มาเด้แต่ละมือ
ครับ แม่นละครับพรุ่งนี้นะฮะค่ำคืนสุดท้ายของการจัดงานสำหรับมิสแกรนด์ไทยแลนด์
ค่ะ
X กับระเบียบวาทะศิลป์นะครับที่สวนรถไฟนางงามหลายๆคนจะมาร่วมฟ้อนบนเวทีด้วยพรุ่งนี้
ไม่แน่ไม่แน่
นะฮะ หนูดีจะมาสับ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 หนูดีบอกนะครับ
หนูดีไม่เท่าไหร่เผื่อคุณณวัฒน์ใส่ชุดเพชรขึ้นมาฟ้อนพรุ่งนี้
อะไรก็เกิดขึ้นได้แฟนๆต้องติดตามนะครับและที่สำคัญครับนางงามหลายๆคนบอกว่าพรุ่งนี้ขอแบบมาเซิร์งสนุกสนุกส่งท้ายให้กับแฟนๆมาร่วมสนุกด้วยพรุ่งนี้นะฮะเราเต็มอิ่มกันแน่นอนนะครับแต่ว่าวันนี้ต้องบอกว่าจัดให้ตามคำขออีกหนึ่งนะครับคำขอของแฟนคลับของหมอลำนะครับที่อยากจะเห็นสองศิลปินคู่นี้ขอแบบเต็มๆเพลงหน่อยเราก็จัดให้ลีลาวดีเรวตะฮักนะลีลาวดีในเวอร์ชันของพระเอกหมอลำเสียงอ้อนท็อปนรากรพร้อมด้วยน้องอิงฟ้าวราหะนะครับในช่วงนี้เอาขอเชิญคู่ก่อนกันแล้วกันครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ